ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน เอาฟืนเข้าเตาเนาะครับ สถานีถ่านบ่เคยได้ถ่ายเอาฟืนเข้าเตาแบบใกล้ชิดจักเทื่อเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีถามว่าเรียงไม้จังใดเนาะครับ ในเตาเนาะครับ เดี๋ยวสถานีถ่านจะพาไปเบิ่งเนาะครับ ครับผม ไปรับชมกับสถานีถ่านครับ มื้อนี้มีทีมงานมาซอยหลายครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในเตาเนาะครับ มื้อนี้เตาข้างๆก็จุดอยู่เนาะครับ อาจจะมีควันจักหน่อยรบกวน บ่แนะนำเนาะครับ ถ้าอีกเตาหนึ่งจุดอยู่แล้วก็เฮ็ดงานนำ เฮ็ดงานยากลำบากเนาะครับ แต่เนื่องจากว่างานเร่งเนาะครับ สถานีถ่านต้องลุยต่อหยุดบ่ได้นะครับ อันนี้คือหม่องจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้เบิ่งหม่องจุดนะครับ ว่าปากปล่องหม่องจุดนี่ด้านในเตาสิเป็นจังใดเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอาจารย์เชื้อเรียงไม้เนาะครับ เบิ่งข้างในเตากันเนาะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเตาครับ อันนี้อาจารย์ว่าเนาะครับเนาะ มือใหม่นะครับ เป็นผู้มาศึกษาการเฮ็ดถ่านนะครับ นี่คือด้านในนะครับ ปากปล่องเตา ฮูจุด ถูกปิดไปแล้วเนาะครับ สิถูกมียางในรถ แล้วก็ไม้เนาะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้แห้งเนาะครับ อันดับแรกเลยครับ ใส่ยางรถแล้วก็ใส่ไม้แห้งนำเนาะครับ เพื่อเป็นเชื้อเพลิง ให้ไฟมันลุกลามหากันได้เนาะครับ ใส่คนงานอยู่สองคนนะครับ ผมถ่ายวิดีโอแล้วจั่งไปซอยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นผู้ยื่นให้นะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะครับ การเรียงไม้ก็บอกสูตรเด็ดเนาะครับ เรียงไม้ให้มันเอียงไปหาฮูจุดเนาะครับ เพื่อไม้สิได้ล้มไปหาไฟ กินกันไปเรื่อยๆนะครับ บ่ต้องเรียงตั้งตรงหลายเนาะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งพื้นเตาส้นไม้เนาะครับ ว่าไม้เหลือไม้บ่เหลือนะครับ เฮาก็เรียงไว้ธรรมดานะครับ ถ้าแนวนอนก็สถานีถ่านบ่เคยลองนะครับ ถ้าแนวตั้งรับรองว่าบ่เหลือ เป็นถ่านหมดครับ
เตานี่มันแนวนอนบ่ได้
เตานี่บ่เหมาะกับแนวนอนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ดันนี่ขึ้นให้ดูก่อน ดันไป ดันออกไปเลย นี่เลย เอาออกไปเลย เออ
ว่าเป็นน้องใหม่เนาะครับ มาศึกษางานนะครับ ในช่วงยุคโควิดนะครับ มาเรียนรู้วิชานำ ถือเป็นการถ่ายทอดวิชาเนาะครับ ยามตกงานมาก็พอได้ฮู้นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นไม้ใหญ่แล้วครับ ไม้ใหญ่สถานีถ่านก็ยังสิใช้เป็นไม้แห้งอยู่นะครับ ไม้แห้งหรือไม้หมาดอยู่นะครับ ยังสิบ่เป็นไม้สดนะครับ ถ้าที่ใส่ไม้สดต่อกันก็คือให้เอาไม้สดเสริมกับไม้แห้งไปเรื่อยๆนำก่อนนะครับ แล้วจั่งเป็นคันด้านเรียงมาใกล้เต็มแล้วอยู่ฝั่งด้านหน้าประตูนี่คือเฮาก่อนที่เฮาที่สิปิดประตูอะ ประตูทางเข้าอะ ให้เป็นไม้ ช่วงนี้ให้เป็นไม้สดได้เนาะครับ นี่ก็เริ่มเป็นไม้สดแล้วนะครับ ก็เรียงไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละครับ แต่ลักษณะการเรียงเบิ่งให้ดีนะครับนะว่าเป็นการเฉียงไว้เพื่อให้ไม้ล้มทับกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆแบบบ้านๆเฮาแหละครับ แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาเนาะครับ เอาไปใช้ได้เลยครับ บ่หวงสูตรนะครับ นี่ด้านบนของเตานะครับ ประมาณนี้แหละครับ เตาสถานีถ่านจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปข้างนอกเตาเนาะครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ จะเป็นทั้งไม้แห้งไม้สดผสมกันก่อนนะครับ อันดับต้นๆนะครับ ครับ วิดีโอของสถานีถ่านจะบ่มีการตัดต่อนะครับ กับถ่ายแบบดิบๆจั่งซี้ไปเลยเนาะครับ เพราะว่าใจความก็สิเน้นในการเว้าอธิบายหลายกว่านะครับ กับภาพระยะช่วงสั้นๆนะครับ 4-5 นาที 6 นาทีเนาะครับ ครับ อยากได้ความรู้หน่อยหลายก็เบิ่งเอาในคลิปนี้แหละครับ วิธีการเอาฟืนเข้าเตาเนาะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ทีมงานสถานีถ่านมาแนะนำวิธีการเรียงฟืนเข้าเตาหรือเอาฟืนเข้าเตาเฮาเนี่ยครับ แต่เพียงเท่านี้เนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ทีมงานสถานีถ่าน สวัสดีครับ